กินมังสวิรัติที่ร้าน Veg Japan ร้านอยู่ที่ถนนจันทร์ใกล้ๆเอเชียทีคครับ ยกให้ Veg Japan เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยทุกเมนูเนี่ยเป็นมังสวิรัติเป็น vegan สามารถสั่งเป็นเจได้ด้วยนะครับ มาทั้งทีก็ต้องลองสั่งหลาย ๆ อย่างมากินดูครับ วันนี้ก็เลยลองสั่งเซตเต้าหู้ทอดคัตสึเบนโตะเทมปุระผักรวม แกงกะหรี่อูด้ง ไก่คาราอาเกะมังสวิรัติคาซาริมากิชิไคมากิซูชิหัวไชเท้าญี่ปุ่นมิโซะเดนกากุแล้วก็พุดดิ้งงาดำพุดดิ้งชาเขียวมัทฉะโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะแต่ว่าอร่อยทุกอย่างเลยอะครับ ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะทานอะไรแต่ว่าอยากทานหลาย ๆ อย่างผมแนะนำอันนี้ครับเบนโตะเทมปุระผักรวมครับ อันเนี้ย1กล่อง 1 อิ่มสำหรับ 1 คนพอดีเลยครับ เมนูนี้อยากแนะนำมาก ๆ แกงครีมสตูผักรวมครับ สตูผักรวมเคี่ยวมาผักนิ่ม ๆ แล้วก็อยู่ในซุปครีม โอ้โหอร่อยติดใจครับจานนี้ เมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้ครับ คาซาริมากิชิไคมากิซูชิครับ มันจะเป็นแบบสไตล์ข้าวปั้นที่มีข้าว 2 แบบแนะนำเลยครับ เมนูนี้ต้องลองครับ ของกินเล่นของร้านนี้ที่ห้ามพลาดครับ ไก่คาราอาเกะครับทำจากเห็ดแล้วก็ไปชุบแป้งแล้วทอดกรอบๆโอ้โหคุณครับ มันอร่อยมากจริงๆ กัดไปนี่กรอบกรวบเลยอะตบท้ายด้วยของหวานพุดดิ้งงาดำกับพุดดิ้งชาเขียวเป็นรสชาติงาดำกับรสชาติชาเขียวที่กลมกล่อมมากๆครับรสชาติอาหารที่ออกมามีความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆแนะนำให้มาลองครับ Veg Japan ครับร้านเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับหยุดเฉพาะวันจันทร์ใครที่จะมาผมแนะนำว่าให้ลองโทรมาจองโต๊ะกับทางร้านก่อนก็ได้นะครับโทรได้เลยตามเบอร์ที่เราแปะไว้ด้านล่างครับ